Yeah. Came at 17. Damn.
Give me my money. Give me my money.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณ Kru Nammon อีกแล้วนะคะ รายวิชาอะไรนะ พบกับคุณ Kru Nammon ต้องอยู่ในรายวิชาศิลปะใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เราอยู่ในหมวดของดนตรีนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องจังหวะของดนตรีกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าจังหวะของดนตรีนั้นมันมีกี่ประเภทมีหน้าทับอะไรบ้างนะคะ พร้อมที่จะเรียนกันหรือยังนักเรียน ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูเนื้อหากันเลยนะคะ
จังหวะดนตรีแบ่งด้วยกันเป็น 3 ประเภทดังนี้นะคะนักเรียน 1 คือจังหวะพื้นฐาน จังหวะพื้นฐานเป็นจังหวะที่เกิดจากการกำหนดของแต่ละบุคคล จึงทำให้ไม่พร้อมเพรียงกัน แต่ถ้ามีการกำหนดจังหวะก็สามารถทำให้เกิดความพร้อมเพรียงกันในการทำกิจกรรมร่วมกันได้ เช่น การเดินสวนสนามของทหาร การพายเรือ เป็นต้นค่ะ
2. จังหวะฉิ่ง เป็นจังหวะที่ใช้ฉิ่งเป็นเครื่องกำกับจังหวะ ฉิ่งมีสองเสียงคือ เสียงฉิ่งและเสียงฉับ ในทางดนตรีไทย การตีฉิ่งจะตีเสียงฉิ่งสลับกับเสียงฉับ แต่อาจมีบทเพลงบางประเภทที่ตีเสียงฉิ่งตลอดทั้งเพลง หรืออาจตีเสียงฉิ่ง ฉิ่ง ฉับ ซึ่งในจังหวะฉิ่งเราสามารถจำแนกได้ว่า บทเพลงแต่ละบทเพลงมีจังหวะอย่างไร โดยสังเกตจากอัตราจังหวะของบทเพลง อัตราจังหวะเพลงไทยแบ่งได้ดังนี้ค่ะ 1. อัตราจังหวะ 3 ชั้น หรือที่เรียกง่ายๆว่าจังหวะช้า 2. อัตราจังหวะ 2 ชั้น หรือจังหวะปานกลาง และ 3. อัตราจังหวะชั้นเดียวหรือจังหวะเร็วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของอัตราจังหวะกันนะคะ อัตราจังหวะ 3 ชั้น 1 2 3 4 1 2 3 ฉิ่ง 1 2 3 4 1 2 3 ฉับ อัตราจังหวะ 2 ชั้น 1 2 3 ฉิ่ง 1 2 3 ฉับ 1 2 3 ฉิ่ง 1 2 3 ฉับ อัตราจังหวะชั้นเดียว 1 ฉิ่ง 3 ฉับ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  จังหวะหน้าทับ เป็นจังหวะที่ใช้เครื่องดนตรีประเภทหนังเป็นเครื่องกำหนดจังหวะ ทำให้ทำนองเพลงมีความคึกคัก สนุกสนาน เร้าใจ ได้แก่ ตะโพน กลองยาว กลองแขก โทนรำมะนา กลองทัด เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ
ค่ะเรียนกันเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างคะนักเรียนวันนี้เรียนแค่3จังหวะเท่านั้นนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างแค่1จังหวะคืออัตราจังหวะ2ชั้นค่ะ2ชั้นเป็นอัตราจังหวะที่นิยมเล่นกันในเพลงเกร็ดนะคะหรือเพลงสากลทั่วไปนะคะจะใช้อัตราจังหวะ2ชั้นโดยการนับจังหวะอย่างนี้ค่ะนักเรียนคุณครูจะมีช่องให้นักเรียนนะคะทั้งหมด8ช่องบรรทัดละ8ช่องอยู่ในใบงานของนักเรียนเห็นไหมคะ คุณครูบอกว่าให้วงกลม ฉิ่งและใส่หัวใจที่ฉับและระบายสีลงไปนักเรียนจะระบายสีอะไรก็ได้นะคะ นักเรียนถ้านักเรียนนับได้นักเรียนจะทำถูกต้องนะคะอัตราจังหวะ2ชั้นนะคะจะตีอย่างนี้คุณครูมีอุปกรณ์คือฉิ่งนะคะเป็นอุปกรณ์จริงมาให้นักเรียนดูนะคะอัตราจังหวะ2ชั้นจะทำการนับช่องละ4จังหวะนะคะลองดูนะคะ1 2 3 ฉิ่ง1 2 3ฉับ1 2 3 ฉิ่ง1 2 3ฉับ1 2 3 4 1 2 3ฉับ1 2 3 4 1 2 3ฉับ เป็นยังไงบ้างคะอัตราจังหวะ2ชั้นของคุณครูนะคะก็จะตีประมาณนี้อุปกรณ์อันนี้คือฉิ่งนะคะฉิ่งที่ใช้ตีกำกับจังหวะในวงดนตรีไทยนะคะอันนี้นะคะเวลานักเรียนตีให้ฝา ปลายมันชนกันมันจะดังเสียง ฉิ่งค่ะแต่ถ้าเอาฝาสองฝานี้มาประกบกันมันจะดังเสียง ฉับนั่นเองค่ะนักเรียน ฉิ่งกับฉับนะคะแต่วันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมโดยการอัดคลิปวิดีโอส่งคุณครูอัตราจังหวะ2ชั้นฝึกตีโดยไม่ต้องร้องเพลงนะคะแต่เราไม่มีอุปกรณ์เราจะทำอย่างไรนี่ค่ะอุปกรณ์ของเรา อุปกรณ์ของเราก็คือมือของเรานั่นเองนะคะเวลานักเรียนจะตีฉิ่งให้นักเรียนตีอย่างนี้ชิง พูดออกมาด้วยนะชิงนะคะแล้วเวลานักเรียนจะตีฉับให้นักเรียนตีอย่างนี้ฉับ ชิง
ฉับทำมืออย่างนี้นะคะนักเรียน อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปเลย 1 2 3 ชิง 1 2 3 ฉับ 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 สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำคือแบบนี้ค่ะ ให้นักเรียนตีอัตราจังหวะ2ชั้นพร้อมกับนับด้วยแบบที่คุณครูทำเป็นตัวอย่างนะคะ แล้วถ่ายคลิปวิดีโอส่งให้คุณครูประจำชั้นนะคะ แล้วให้นักเรียนกลับไปทำใบงานชุดที่4นะคะ ใบงานที่4ที่คุณครูได้ให้ไปนะคะ จะมีในนั้นนะคะให้นักเรียนวงกลม ที่เป็นฉิ่งในอัตราจังหวะที่ลงเป็นเสียงฉิ่ง และใส่รูปหัวใจในอัตราจังหวะที่ลงเป็นเสียงฉับ พร้อมกับระบายสีให้สวยงาม เน้นย้ำว่าฉิ่งให้อีกสีหนึ่งและฉับให้อีกสีหนึ่งก็ได้นะคะนักเรียน อย่าลืมกลับไปทำการบ้านด้วยนะคะ แล้วก็อัดคลิปวิดีโอส่งคุณครูในอัตราจังหวะ2ชั้นที่คุณครูทำเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูเมื่อสักครู่นี้ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะนักเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ